ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลานะครับท่านธำรงเจริญกุลนะครับแล้วก็คณะผู้บริหารของจังหวัดสงขลาตามด้วยคณะผู้ที่ร่วมกิจกรรมนะครับ Bike for Mom 100 คันแรกที่มีการติดบาร์โค้ด checkpoint แล้วก็พี่น้องชาวจังหวัดสงขลานะครับหลายกลุ่มทีเดียวนะครับซึ่งมาร่วมกับเราวันนี้เป็นกลุ่มนักปั่นมืออาชีพนะฮะแล้วก็มีกลุ่มข้าราชการครับซึ่งเป็นข้าราชการในพื้นที่ทุกพื้นที่ของ
ตรงสี่แยกครับบนฟ้าตรงสี่แยกบนฟ้ามีภาพสายตามุมสูงรอท่านอยู่นะครับ
ครับผม
ยกแม่โป้งโบกมือ bye bye ก่อนเลี้ยวไปตามทิศทางที่กำหนดได้นะครับ
ครับท่านผู้ช่วยครับแนะนำนิดนึงว่ายกมือเดียวนะครับอย่ายกสองมือนะครับ
ยกมือเดียว
ครับผม
ยกสองมือที่ชำนาญนะครับชำนาญมากคนที่ขี่จักรยานชำนาญจะต้องปล่อยมือนะครับ
นะฮะ ปล่อยมือในระยะใกล้ๆในกังวลนะครับของ
บนฟ้าครับโบกมือได้เลยบนฟ้ามีโดรนเครื่องบินบังคับนะครับภาพมุมสูง
เป็นโดรนนะครับ
ยกมือได้เลยครับ
จากมหาวิทยาลัย เทคโนโลยีราชมงคลนะครับ
ศรีวิชัยครับ
ครับผมซึ่งตอนนี้ทุกท่านนะฮะปรบมือให้กับเราด้วยครับ
โอ้สวยงามมากเป็นภาพน่าประทับใจครับตอนนี้เรากำลังขี่จักรยานกันไปอย่างหนาแน่นทีเดียวครับโอ้โหสวัสดีครับ ภาพมุมสูงโบกมือ bye bye เห็นฮออยู่ข้างบนไหมครับโดรนภาพสวยๆกำลังจะปรากฏกับพี่น้องทั่วประเทศจากภาพข่าวของเราวันนี้ครับ ในวันจริงนั้นก็จะอลังการ สวยงามยิ่งใหญ่ไม่แพ้จังหวัดใดในประเทศไทยของเราแน่นอนนะครับ ขับตามกันไปเลยครับขับตามพยายามที่จะให้ระยะยังชิดกันอยู่นะครับอย่าให้ห่างจากกันนะครับ
ผู้ช่วยครับสำหรับวันนี้นะครับเราก็มีเจ้าหน้าที่จากศูนย์ปลอดภัยคมนาคมนะครับดูแลความปลอดภัยให้กับพี่น้องนะฮะที่ร่วมกิจกรรมตลอดเส้นทางครับนะก็สามารถไว้วางใจได้นะครับไว้วางใจได้ว่าท่านจะปลอดภัยนะครับแล้วก็ถ้าหากว่าสุขภาพร่างกายเนี่ยเกิดมีอะไรไม่ปกติขึ้นมานะครับสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสงขลาก็จะมาบริการนะครับ
ครับผม เอาละครับรุ่นนี้ครับปั่นต่อเลยครับเราเร็วเร็วเร็ว